สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกกับเบียร์วันนี้นะคะเราจะพามาแค้มปิ้งที่นาแต่ว่าเราไม่ได้แคมปิ้งธรรมดาเราจะพามาทำเมนูอาหารอร่อยๆซึ่งแน่นอนว่าช่วงเนี้ยฝนตกบ่อยมากหน่อไม้ก็ออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเราจะทำเมนูที่ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
แกงหน่อไม้นั่นเองค่ะทุกคน อยู่ดีๆก็ลืมไปเลย อยู่ดีๆก็อ้องไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราต้องไปหาวัตถุดิบก่อนมาดูกันว่าที่นาเราจะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง Let's go
เลย อย่างแรกเราต้องหาเอาอะไรก่อนหน่อไม้ก่อนนะ
หน่อไม้อะถ้าหน่อไม้ก็ต้องไปที่กอหน่อไม้ก่อน
ใช่ ไปกอไผ่สิไปกอหน่อไม้อะไร
โอ้โอ นี่หน่อไม้ของเรา นี่กอหน่อไม้
ไหนหน่อไม้
และนี่หน่อไม้ของเรา
อ้าวเดี๋ยวนี้หน่อไม้เขาต้มมาให้แล้วเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำมาให้สำเร็จรูปหมดแล้วแหละ
อืม
อุ้ย
ไม่มีเห็ดด้วยนะ
แน่นอนว่าฤดูฝนนะทุกคนมันก็จะมีเห็ดโผล่ขึ้นมาแหละเนาะ
อันนี้มันคือเห็ดอะไร
เห็ดออรินจิหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นเห็ดไผ่สิอยู่กับกอไผ่ไง
มั้งลำเหมือนกันเลย
ฮะ มีหน่อไม้แล้วก็ต้อง
มีอะไรอ่ะ มันมีอะไรอีก
เอา เธอทำเธอไม่รู้หรือว่ามันมีอะไรบ้าง แกงหน่อไม้ก็ใส่อะไรบ้าง
ใบยะนาง
ใบย่านางไป
ใบยะนางอยู่ไหนอ่ะ
ดูใบย่านางหาใบย่านางสิ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีได้ที่นาของเราอยู่แล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่ที่รู้อ่ะ ต้นมะม่วงก็มีพอเห็นอยู่เดินผ่านมาเมื่อกี้
ได้เหรอ
นี่ไง อะไรเอ่ย โอ้โห
มันคือพริกกับกระเทียม
พริกกระหอม
ได้เหรอ
พริกกระหอมขึ้นที่ต้นมะม่วงนะทุกคน แล้วก็นี่เห็ด นี่ไง สรุปมันจะเป็นเห็ดมะม่วงหรือเห็ดหน่อไม้
เห็ดฟางเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีกองฟางอยู่นี่เนี่ย
เลอะเทอะไปเรื่อย
หาได้ของครบแล้วเหรอ
ยัง แล้วมันมีอะไรอีกอ่ะใบยะนางใบยะนางอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว โอ้โห อันนี้มันต้นสารพัด สิ่งนี่นา ดูดิ
แต่นี้ใบย่านางเขาให้มาเป็นขวดแล้วนะ
สรุปต้องใช้อันนี้หรือว่าใช้อันนี้
เอ้าเขายีมาให้แล้วก็ใช้ที่เขายีมาให้สิ
เขาอะใคร
ฮะ
เขาอะใคร
อย่าถามเยอะ
ต่อไปเลยอีกแม่บอกว่าขาดชะอมกับตะไคร้เดี๋ยวเราไปเก็บตะไคร้กัน
ลืมอะไรไปเปล่า
อะไรอะ
ใบนางรัก
ใบนางแมงลัก
นางรัก
ใบแมงลักจ้า
นางรัก
มั่วไปชื่อเรื่อยเรื่อย
เอาอยู่ไหนเอา
คิดว่าอยู่ที่ต้นมะม่วงนี่แหละทุกคนแต่ว่า มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเลยเหมือนเราเข้าเซเว่นอะ ที่เราจะไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหนเราต้องเดินดูก่อน
เรามองเห็นไหมเอา
ไหนอ่ะ
เป็นงูงูกัดไปแล้วนะ
ไหนอ่ะ
เดินตรงไป
ตรงไป
ตรงไปตรงไป
อ๋อนี่ไง ใบมันบัง นี่ ใบแมงลักของเรานะคะทุกคน ได้มันแล้ว
ยังไงบอกแล้ว
เสร็จแล้วต่อไปก็ไปเอาตะไคร้ ปะ
ไป
ตะไคร้เอากอไหนดีอะ มีหลายกอจัดเลยอะ
เอากอที่มันเอาง่ายๆอ่ะ
เนี่ยกอเนี้ยเอากอนี้แล้วกัน เฮ้ยอันนี้น้อยไปเอานี่ อ่ะตะไคร้
เอากี่กอ
เอาแค่ต้นเดียวพอแล้ว
พอเหรอ
อ๋อ
พอใช่ไหม
อ๋อ
มันจะพอจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวก็ตัดซะเลย
ตัดอะไร
แล้วก็ไปเอา ชะอม
จะอม
ใช่ทุกคนจะชะอม
จะอม
ชะอมชะอม
จะอมนี่เราก็ปลูกไว้เอง
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบต้นไม้นะ
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้นอะไรของพ่อก็ไม่รู้
นั่นยอด
ชะอมเขาให้เก็บยอดนะทุกคนไม่ใช่เก็บใบ
เอาใบกินไม่ได้เหรอ
เนี่ย อันนี้คือยอด ใบอ่ะมันเหม็นเขียวมันกินไม่ได้เขาไม่นิยมกินกัน ไม่ใช่เก็บใบนี้นะเก็บยอดอันนี้โอเค
จะมีไหมมีเยอะไหมเนี่ยมีเห็นอยู่ไม่กี่ยอดโดนตัดไปแล้วเมื่อวาน
แม่เอาไป
มันใช้เยอะไหมอ่ะ
อยู่ที่เราใส่อะว่าเราอยากใส่เยอะใส่มากใส่น้อย
มีผลกับรสชาติไหม
ก็มีนะมันก็กลิ่นชะอมมันก็จะฉุนไง แดดร้อนมากเลยอะ
กางร่มให้
โอ้ย ช่วยได้จัง
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ไม่ต้องซูมมาใกล้ขนาดนั้นก็ได้มั้ง เราเก็บแต่ยอดอ่อนๆไปเลยนะทุกคนเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเด็ด เดี๋ยวมันมีหลายต้นเดี๋ยวเราต้องกระเถิบกระเถิบมาเรื่อยๆ เราไม่ได้แกงหม้อใหญ่เดี๋ยวเราเอาไปหน่อยเดียวพอแหละ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยนึง
อีกจังน้อยนึง ไม่เอาใหญ่ไป
ไม่เอา อยากไปสวย
ที่เลือกมาสวยใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าไง แต่ว่าก็มีมีดอยู่ในมือเนาะ
<laughs> เออทำไมแล้วไม่ทำไมไม่ใช้มีดตัดตั้งแต่แรก
ฮะ ง่ายได้
ง่ายกว่ากันเยอะอ่ะเสร็จแล้วปะ
แค่นี้ พอแล้วไป
ใช้มีดรอบเดียว
เดี๋ยวเราไปทำ เมนูที่ว่า แกงหน่อไม้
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 ใช่
มันไม่มีชื่ออื่นใช่ไหม
ก็มีอยู่ชื่อเดียวนี่ละ ห่วย มาตอนนี้เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนขั้นตอนแรกหั่นของทุกอย่างก่อน มาเลยอันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นเห็ดก่อนนะคะ เราจะหั่นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาตำ พริกแกง
ตำพริกแกง
อย่า พริกแกง เดี๋ยวล้างก่อน ชู
ตามนี้ต้องตำตะไคร้ลงไปด้วยไหม
ตำตะไคร้ พริกแล้วก็หอม เข้าด้วยกัน ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราใส่พริก โอ้หน่อยเดียว พริกนี่ก็ตามชอบเลยนะคะทุกคนใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่ว่าเราไม่ต้องตำพริกหมดนะเดี๋ยวเราต้องเหลือเอามาใส่แบบเป็นลูกโดดด้วยเวลากินมันอร่อย
กินลูกโดดเลยใช่ไหม
ใช่ อ่ะเหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็หอม ถ้าบางคนอ่ะเขาก็จะตำแบบว่าไม่แหลก เพราะเวลากินอ่ะมันจะได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็ตำแหลกก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะทุกคน วิธีการทำก็มีหลายแบบ ชึบ
นี่หอมนี่ต้องตำแหลกหมดเลยใช่ไหม
แล้วแต่ไม่ต้องเหล็กมากก็ได้ มันจะเสียเวลาตรงแกะ อ่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ตำ
ทำไมคิ้วขมวดอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวมันจะเข้าตา
ต้องคิ้วขมวดแล้วมันจะไม่เข้าตาใช่ไหม
มันหยีตาไง อ่ะ แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเรามา อุ้ย ลืมหน่อไม้ เดี๋ยว หน่อไม้ก็ หั่นครึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ โอ้โห
หน่อไม้กิ้งหน่อไม้ยังไม่ตาย
แล้วก็ทำไงวะ ทุบๆปะ อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกอะ
ทุบ ทุบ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 ไหม
เงี้ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่นะ แต่ว่า <laughs> มันดูล้นไปหมดเลย เดี๋ยว ตั้งหม้อก่อน โอ้ย คนมัดนี่ก็ได้ มันจะติดคอขวดเลย
ดึงดึง อึด อือ
อ่ะ แก๊สใส่ยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะเอาต้มอันนี้ไปก่อน แล้วก็ใส่พริกแกง ไปนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอาหน่อไม้อะไปตำในครก เพราะว่าถ้าเกิดเราทุบๆอย่างเงี้ย มันน่าจะ
ไม่แหลก
ไม่เละ เท่าไหร่
Okay.
ชึบชึบ คิดว่าน่าจะอร่อยนะ นี่ก็ทำครั้งแรกด้วยแหละทำแบบว่าไม่มีแม่อยู่ด้วยอะ
ไม่เป็นไร เรามีผงชูรส
ปกติแบบว่าแม่จะเป็นคนในนี่ไง เป็นเจ้ามือเราเป็นลูกมือ
<laughs> จะเป็นเจ้ามือลูกมือไม่ใช่นะ
ไม่ใช่สิใช้ภาษาผิด
ไม่ใช่สิ ต้องเป็น แม่ครัวกับลูกมือ
อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้มเขาทิ้งไว้รอน้ำเดือดเพราะมันก็จะนานหน่อยเพราะเราใช้เตาแก๊สอันนี้ไง เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ทำตำแบบว่าพอให้มัน แตกๆหน่อยนึงอะ ไม่ต้องแบบว่าอันนี้นะไม่ต้องละเอียดนะ ใส่หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะ เหงามันเหลือคนเดียว
ดูสีหน้าคนตำ ต้องเล็งขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันลื่นอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าตา
ฮะ หน่อไม้เข้าตามันไม่แสบแล้วนะ
มันมีอันนี้ด้วยไง พริกอะ
อ๋อ
เราบุเอานะทุกคน
ลมมาลมมา ลมมาปึ๊บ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 เลย พอแล้วมั้งเหมือนมันจะเละไปแล้ว
พอแล้ว ถ้าเราทำผิดสูตรก็อย่าว่ากันนะ ทุกคน อ่ะประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ไป แล้วก็รอน้ำเดือด เฮ้ย
อ้าวเอาไว้จามพร้อมกันเลย
เอ้ย
ส่วนพริก
โอ้ยวันนี้หม้อมันขี้เดือดบ่นี่
ปึ๊บปับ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 นะ อ้าว
อุ้ย หม้อมันจะเดือดให้ไหมอ่ะ
เดือดร้อนแล้วเนี่ย นี่มันเริ่มร้อนแล้ว
ใส่น้ำปลา เอ้ยใส่ปลาร้าไปเลยแล้วกัน
แต่ปลาร้าเดี๋ยวรอน้ำเดือดดีกว่ามั้ง
ก็เดี๋ยวให้มันเดือดไปเลยไง
มันจะไม่คาวใช่ไหม
ไม่คาวหรอก
แน่ใจนะ
เออ เชื่อดิ อันนี้ปลาร้าแม่นะคะ
ปลาร้าแม่ทำเองแต่ว่าใส่ในขวดตำนัว
มันบอกมีขวดมา จะให้ยกมาเป็นถังก็กระไร
ใส่นิดเดียว
ปรุงไปเลยแล้วกัน
เอ้า
ก็รอเดือดทีเดียว
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
เออ กับข้าวมันไม่มีอะไรตายตัวหรอก ใส่ผงชูรสไปเยอะๆ แม่บอกว่าให้ใส่น้ำตาลไปด้วยหน่อยนึง
ให้หน่อไม้มันหวาน ไม่หน่อยแล้วนะนั่นน่ะไม่หน่อยแล้วนะ
แล้วก็น้ำปลานิดนึง
เอานิดก็นิดไป
แล้วก็เห็ดไปเลย ใส่ลงไป อย่าได้กลัว นี่ จะอม
ชะอม
เฮ้ย ใบแมงลัก ใบแมงลัก
อยู่ไหนใบแดงรัก
อยู่นี่ นี่นะคะ หน้าตาของใบแมงลัก หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะทุกคน ไม่ใช่ใบกะเพรานะ กลิ่นเขาจะหอม คนที่กินกะเพราอ่ะ เขามันน่าจะเดาออกว่ากลิ่นของใบกะเพราเป็นไง อันนี้ใบแมงลัก
ใบ มันมีอะไรต่างจากใบกะเพราอะรูปร่างหน้าตา
มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันมันมีขนใบกะเพรามีขนไหม
เหมือนจะไม่มีนะ ไม่แน่ใจเราใส่น้ำน้อยไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เอาเขียงมาบังไว้เอาเขียงมาบังไว้
กล้องไว้
ลมมาทางไหนลมมาทางไหน ลองเลือกสักทาง เดี๋ยวมันลมจะมาทางนี้
เสร็จแล้วเราก็นั่งรอมันเดือด เดี๋ยวมาดูกัน นั่งรอ นั่งรอก่อน จะได้กินตอนไหน หิวข้าวแล้วนี่ Genius ต่อไป
มันจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ว่าแต่แก๊สอะแรงได้แค่นี้เหรอ
แรงสุดๆแล้ว แรงสุดๆเท่าที่มันจะทำได้แล้ว
โอ้ยเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอม
ไม่เห็นได้กินอะไรเลยได้กินแต่ชะอมตอนเนี้ย
โอ้ยเริ่มหอม
น้ำมันนิ่งมากเลยนะ
นิ่งกิ๊บ
เฮ้ยหอมแล้ว
หยุดก่อน เจ้าลม
เจ้าลมพามันมาเอ้ยกลิ่นหอมแล้ว
หอม ว่าบาปเนี่ยทำเก่งเนี่ย กล้องไหน
กล้องนี้กล้องนี้
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนมันเดือดไหมมันนานนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วควันเริ่มขึ้นแล้ว
ถ้าเรา
อืมนิ่งจังเลยลูก ทำไมหนูลูกจังนิ่งจังเลยลูก
เราก็นั่งกินลมชมวิวไป จะให้ดูวิวนะทุกคน
ดูคน
ทุกคนดูวิวนะคะทุกคน
ลมก็
ข้าวเราเริ่มโตแล้วนะ นู่นไง
เริ่มเขียวแล้วเริ่มเห็นอะไรที่มันสีเขียวๆตรงนู้นแล้ว
แต่ไอที่ขึ้นสูงๆนั้นนะมันหญ้านะไม่ใช่ข้าว
ต้นหญ้า
<laughs> ข้าวเราเป็นต้นน้อยๆ
ในนาเรามีปลารอบหน้าต้องเป็นเมนูปลาแล้วนะ
ในนาเนี่ยในบ่อ
<laughs> ในบ่อเรามีปลารอบหน้าต้องเป็นเมนูปลาแล้วนะ
ไปเรื่อยอะเรา
อุ้ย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 
เด็ดแค่นี้
เดือดแล้วถือว่าเดือดแล้ว
ปิดไว้ก่อนไหม
ปิดไว้ก่อนก็ดี รอมันเดือดมากกว่านี้กัน
ฝาหม้อก็มีนะแต่ไม่เอามา เฮ้ย รอต่อไป หิวข้าวแล้วด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อยแล้วนะ
ทำไม
แม่มานู่นแล้ว
แม่ไม่ได้มาดูเราแม่มาดูนะ
<laughs> นี่ไงเจ้ามือเอ้ย แม่ครัวมาแล้วไม่ต้องห่วงแล้วทีเนี้ย
เวรกรรม
นี่ไงว่าไม่ทันขาดครับเรียบร้อยแล้วฝาไปเลยมันยังใช้ได้อยู่นะมันอันนั้นแค่ตรง กลาง ตรงฝามันยังปิดได้อยู่
หนูได้กลิ่นอยู่แล้วหนูก็เลยรีบแงะมาดู
โอ้ย
ใส่น้ำอีกสักหน่อย ทุกอย่างตอนมันใหญ่มากเลย
เอางั้นเลยเหรอ
แทนที่จะขยับไปเอากล่องโฟมมาตั้ง
แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวกล่องโฟมมันจะไหม้กว่านี้
แล้วรสชาติ
ไม่ได้ชิมเลย
ชิมแล้ว
ยังไม่ได้ชิมเลย
รอทุกอย่างมันเดือด
ช้อนเนี่ยมาไหมเอาข้าวมาเอาช้อนมากันไหม
เอามา การแคมปิ้งก็คือ การทำอาหารง่ายๆ แล้วก็ต้องใจเย็น ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
ได้ยังได้ยัง
มา เดือดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ว้าว จวดจวด จวด
อร่อย
อร่อย
ได้อยู่
ได้อยู่ แซ่บปะ
กินได้ พอไปวัดไปวา ปะ เราไปกินข้าวเถอะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงแล้วมั้ง กว่าจะได้กิน มา กินแบบหม้อร้อนไหม
อืมร้อนกระเป๋าอยู่ดีอ่ะ
กินแบบหม้อร้อนอะ
อ่ะมาร้อนก็ได้ปิด
กินแบบซุกี้อะแบบไม่ต้องปิดไฟอะ
เนาะ <laughs> ไม่ดีมั้งหน่อไม้ก็เห็ดเนี่ยนะ
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่า
มา เรามากินกันเถอะ แต่ว่าเรามีกับข้าวอย่างอื่นด้วยนะเผื่ออันนี้กินไม่ได้ไง
อ่ะเตรียมพร้อม
นี่กับข้าวเรา
กับข้าวคือ
คือ
ซุปหน่อไม้
หมกหน่อไม้
เออเออใช่
ไปเรื่อย มาเรามากินข้าวกันเถอะทุกคน อันนี้ข้าวเธอเอาไป
อ่า
ไหนลองชิมดิ ชิมกับข้าว
ลองชิมกินกับข้าว
ว่ามันเป็นจะไดพ่อง
เอาเมื่อกี้จะกินหม้อร้อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม
อืมร้อน
อืม ก็ได้อยู่นะรสชาติอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อืม อืม
ลองเอาไปให้แม่ชิมไหม
อืม
ให้แม่ลองชิมไหม
ไอ
อืม
ลืมยาอีกต่างหาก
อืม
นี่หมกหน่อไม้แม่
อันนี้ของแม่ อันนี้ไม่ต้องชิมก็รู้แล้วมั้ง อืม อร่อย
อร่อยอ่ะกินแล้วหมกหน่อไม้อันนี้ไม่ต้องกินละ <laughs> ก็เขาชิมมั่ง
อ่ะ ไหนดูซิฝีมือเขาเป็นยังไง
ชิมน้ำก่อนแล้วกัน
ระวังร้อน
<laughs> อุ้ยอร่อย
ยังไม่เข้าปากเลย
หอมนะเนี่ย
กินเถอะ เป็นไงได้ไหม
อร่อยนะ
เออมันก็ได้อ่ะ
อืม
ลองสิ
แต่มันทำไมมันนัว
น้ำปลาร้าด้วยแล้วก็ผงชูรสด้วยมันก็นัวดิ
มันนัวแบบรสชาติมันไม่โดดอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ย
ความรักปลาร้า
เป็นไง
อร่อยนะมันนัว
สดชื่นไหม
สดชื่นสดชื่น หน่อไม้หวานหวาน อืม หน่อไม้หวานจริงอร่อย
กินข้าวเลยไหม
ต่อขอลองแกงแม่อันนี้อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องพูดมาก อืม นี่ก่อน อ่ะกินข้าวเถอะ
อ่ะ
เป็นไงทำไมอยู่สภาพนั้นล่ะ
อิ่ม
อิ่ม
ดูดิดูกับข้าวที่เราเหลือ กินไม่หมดด้วย
ไม่มีเหลือ
เหลือ
ข้าว
ข้าวเหลือนิดนึง เดี๋ยวมันเป็นซาง
เป็นจาง
<laughs> ไปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย
แล้วหันมองกล้อง ทำท่านะ ทำท่าอร่อย ไม่ต้องไปแต่ง